สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Divine Channel ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำ Random กันนะคะ กับหัวข้อที่ว่า คุณกำลังจะหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราบุญสัมพันธ์กันนะ เราก็เลยมาเจอกันคลิปนี้นะคะ ไปดูพลังงานของคุณกันว่าก่อนหน้านี้ เกิดอะไรขึ้น คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรบ้าง คุณพบเจอกับอะไรมาบ้าง คุณได้ไพ่ The Star ค่ะ ได้ไพ่ Strength นะคะ Page of Cups เจ็ดไม้เท้า ได้ไพ่อัศวินดาบ ได้ไพ่สองไม้เท้า ได้ไพ่ Justice ได้ไพ่ The World สองถ้วย จริงๆพลังงานของคุณก็จริงๆก็ไม่แย่นะ แต่ว่า เอ๊ะ ทำไม ทำไม อ่า ถึงมีความรู้สึกว่าตัวเองมีเจ้ากรรมนายเวร จริงๆนะ เดี๋ยวนะ เรา เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดอีกสองใบนะคะ ราชินีเหรียญ แล้วก็หกไม้เท้า จริงๆพลังงานของคุณเนี่ยดีมากๆเลยนะ เอ่อ ไพ่ The Star เนี่ย ชีวิตของคุณในตอนนี้เหมือนกับว่ามัน balance แล้วว่ามันสมบูรณ์แบบมันเติมเต็มมัน มันดีมากๆ มันดีมากๆจริงๆ เนาะ คือคุณรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้แล้ว คุณพอใจแล้ว หรือพลังงานนี้อาจจะบอกว่าคุณเนี่ยได้หลุดพ้นมาแล้วก็เป็นไปได้ และนี่อาจจะเป็นคำตอบเลยก็ได้นะคะว่าหลังจากนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร คือจริงๆไพ่แค่บอกเป็นภาพรวมเฉยๆว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง มันอาจจะมีอยู่แต่มันดูเหมือนกับว่าพลังงานของคุณนั้นเป็นพลังงานที่ไม่ได้ดูเหนื่อยเลยนะ <laughs> จริงๆไม่ได้ดูดูเหนื่อยเลยนะ แต่บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า คือไพ่สเตรงเนาะ คุณอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นของคุณเนี่ยมันบางทีมันมันเกินกำลังอ่ะ มันเกินกำลังหรือมันมันเรียกว่ากว่าคุณจะรับมือได้ในความรู้สึกของคุณนะ กว่าคุณจะรับมือได้ กว่าคุณจะจัดการทุกอย่างได้เนี่ย มันทำไมช่างคุณต้องใช้ความสามารถแบบเต็มกำลังแบบสุดกำลังอะไรแบบนี้ค่ะ ต้องใช้พรสวรรค์หรือต้องใช้สติปัญญาไหวพริบใช้เซนส์ในเรื่องของการจัดการปัญหาอุปสรรคในชีวิตของคุณ แต่ดูเหมือนกับว่าคุณก็ยังควบคุมได้ คุณก็ยังผ่านมันมาได้ เอ่อ แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มัน อ่า เป็น เขาเรียกว่าเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของคุณหรือเปล่า ทำไมต้องมาเจอแต่เรื่องหนักๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันเป็น เอ่อ ความคิดของคุณ แต่คุณสังเกตดูไพ่นะ ไพ่ไม่ได้ขึ้นมาเป็นอุปสรรค อย่างโอ้โหสิบดาบแปดดาบเก้าดาบ The Death อะไรเงี้ยคือมันไม่มีเลยไม่มีเลยจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นใน ในกรณีที่คุณเจอเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เอ่อมันแค่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องที่ยิ่งใหญ่หรือเรื่องอะไรที่มันใหญ่ที่คุณรู้สึกว่าเกินที่คุณจะรับไหวแต่สุดท้ายแล้วคุณก็รับมันได้คุณก็ทำมันสำเร็จ ซึ่ง ซึ่งไพ่นะคะก็ยังออกมาบอกกับคุณว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองเพื่อการเพื่อการเติบโตแล้วก็การพัฒนาในหน้าที่การงานหรือในชีวิตของคุณนั่นแหละนะคะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเรียนรู้นะคะ สิ่งที่แปลกใหม่อะไรใหม่ๆคุณจะต้องปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์นั้นให้ได้ สภาเอ่อสภาวะนั้นให้ได้หรือสถานะนั้นให้ได้ประมาณนี้ถ้าสมมติว่าคุณทำงานใช่ไหมคุณอยู่ในตำแหน่งเนี้ยในตำแหน่งที่คุณทำอยู่นี่แหละคุณก็ว่าคุณเหนื่อยแล้วนะแต่บางทีเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องอะไรที่มัน สำคัญสำคัญหรือมันเป็นเรื่องที่ดูแล้วมันใหญ่โตอะ <laughs> เป็นโครงการใหญ่เป็นอะไรที่มันยากๆเข้ามาในชีวิตของคุณเสมอให้คุณแบบว่าโอ้โหมันเป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลยอ่ะอาจจะเป็นไปได้ที่คุณรู้สึกว่าอุ้ยคุณเหนื่อย มันเขาเรียกว่ามีกรรมมีเวรอะไรหรือเปล่าประมาณนี้เนาะในความคิดของคุณ ทีนี้ในชีวิตของคุณอะบางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณต้อง take action กับ เรื่องราวในชีวิตของคุณเนี่ยเยอะมากฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคเยอะมากอะไรมาก จริงๆแล้วถ้าเราจะเทียบกับในเอ่อเรียกว่าคนที่เจออะไรมาเยอะมากกว่าคุณอ่ะก็มีนะก็มีแต่ของคุณแค่ต้องฝ่าฟันมันเท่านั้นเองแล้วถามว่าฝ่าการฝ่าฟันนั้นน่ะมันประสบความสำเร็จไหมมันก็ประสบความสำเร็จมันก็ได้รับชัยชนะเพราะคุณได้ไพ่คือแบบดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ยอย่างไพ่หกไม้เท้าเนี่ยก็เป็นไพ่ประสบความสำเร็จเป็นไพ่แบบได้รับได้รับชัยชนะสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย ก็เพื่อตัวคุณ นะคะก็ก็เพื่อตัวของคุณเอง เอ่อ ก็เลยมองว่า ความรู้สึกที่คุณบอกว่าจะหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรนะคะ <laughs> นั้นนะมันคือเรื่องอะไรเนาะมันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มัน อ๋อถึงขนาดว่า หนักๆเลยแต่เดี๋ยวเรามาจะมามาเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ ในเรื่องของสองไม้เท้าเนี่ยออกมาบอกว่าในความรู้สึกของคุณนั้นรอคอยอะไรบางอย่างเช่นถ้าสมมติว่า คุณผ่านเรื่องนี้ไปได้คุณประสบความสำเร็จคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยหมดเวรหมดกรรมสักทีบางทีต้องมองว่าความคิดของคุณเนี่ยมัน มัน สิ่งที่คุณคิดว่าให้มันหมดเวรหมดกรรมเนี่ย บางทีมัน มันยังไงดีอะ มันไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมนะ มันเป็นเรื่องของความเพียรพยายาม เป็นเรื่องของ เอ่อ การที่คุณจะต้องเรียนรู้ ซึ่งหลายๆคนเนี่ย ทุกคนบนโลกใบนี้มันก็ต้องลงมือ เอ่อ เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆในชีวิตอยู่แล้วไหม มันไม่ใช่เรื่องของเวรกรรม แต่ความรู้สึกของคุณ กรรมอะไรของคุณเนี่ยเออ บางทีคนเราเนาะมันก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาตัวเองหรือมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แล้วคุณก็จัดสรรมันได้ คุณก็ balance มันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหม <laughs> นะคะ คือบางทีความคิดของคุณนะ พอบางทีเข้ามาในเห็นในไพ่เนี่ยมันก็เออ มันก็น่ารักดีอะ บางทีนะ มันก็น่ารักดี ตายแล้ว ถ้าคุณเจอเรื่องหนักกว่านี้อะ แล้วคุณจะไม่คิดว่าคุณตกนรกเลยเหรอ <laughs> แค่นี้คุณยังคิดว่ามันเป็นเวรกรรมของคุณเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยนะ เพราะ energy เนี้ยมันคือสิ่งที่คุณพัฒนาตัวเอง สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ย สิ่งที่มันเป็นหน้าที่ของคุณที่ผู้ใหญ่หรือใครก็แต่เอามาให้คุณเนี่ย เออ คุณต้องทำนะแบบนั้นแบบนี้เนี่ย มันสุดท้ายแล้วผลลัพธ์หรือว่าผลดีเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเองอะ อย่าคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบรอคอยว่าเออเมื่อไหร่จะหลุดพ้นจากตรงนี้ อย่าคิดอย่างนั้นนะ เออไพ่ Justice ออกมานะคะ ออกมาบอกว่า ลองพิจารณาดีๆ อ่า ลองพิจารณาด้วยหัวใจนะ จริงๆ ลองพิจารณาดี ลองปิดตา ลองปิดตาสิ ลองใช้ความรู้สึก ลองพิจารณาดูด้วยความรู้สึกสิ ว่าสิ่งที่ว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดว่าเป็นเวรกรรม หรือว่าจะได้หลุดพ้นจากเวรกรรมเนี่ย มันคือเวรกรรมจริงๆหรือเปล่า ถ้าคุณมองอย่างเป็นกลาง ถ้าคุณมองอย่างยุติธรรมนะ จริงๆแล้ว ไม่น่าจะใช่ อ่ะ ไม่น่าจะใช่ แต่ถ้าคุณคิดว่านี่คือเวรกรรมของคุณ คุณกำลังจะหลุดพ้นแล้ว เพราะว่าคุณกำลังจะทำสิ่งสิ่งเนี้ย อ่า การรับมอบหมายทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะทำมันสำเร็จ แล้วคุณก็จะได้รับคำชื่นชมนะคะ ไพ่ The World ขึ้นมาออกมาบอกว่า ถ้าคุณ ถ้าคุณมองอะไรใหม่ๆ ถ้าคุณเปลี่ยน mindset ของคุณเกี่ยวกับที่เราพูดไปทั้งหมดนั้นนะคะ ว่ามันไม่ใช่เวรกรรม แต่มันเป็นสิ่งที่มันจะพัฒนาชีวิตของคุณนั้นให้ประสบความสำเร็จ คุณจะมีสง่าราศี คุณจะโดดเด่น คุณจะเป็นคนที่หลายๆคนยอมรับในตัวคุณนะ ไพ่ The World มันคือการเรียนรู้ทั้งหมดคือคำว่า complete สมบูรณ์แบบ คุณอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห มันเกินไหม อยู่ๆจะให้คุณไปปราบสิงโตตัวนึง ให้ไปสอนสิงโตให้เชื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าทำไมหน้าที่นั้นถึงต้องเป็นคุณ เพราะว่าคนที่มีศักยภาพมากกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นหัวหน้าของคุณนะคะ เขามองเห็นอะไรบางอย่างในตัวของคุณว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่จะสามารถทำมันได้ นั่นหมายถึงการพัฒนาและการเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเรื่องราวในชีวิตของคุณ คุณต้องไปเติบโต พอวันหนึ่งคุณเติบโตคุณทำมันสำเร็จเนี่ยไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ย คุณจะถูกยอมรับ มันจะ complete คือคุณจะได้ใช้ศักยภาพของตัวเองนั้นที่ซ่อนอยู่ในตัวของคุณนั้นออกมาทั้งหมดเลย ออกมาทั้งหมดเลย แล้วมันเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับคุณมาก ไพ่สองถ้วยนะคะ เป็นไพ่แห่ง อันนี้ต้องบอกว่าเป็นไพ่แห่งความสุขนะ เป็นไพ่แห่งความสุข เป็นไพ่เอ่อที่คุณจะเป็น เป็นที่รัก อ่า เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน เป็นที่รักของหัวหน้างาน เป็นที่รักของทุกๆคน เผลอๆนะคะ คุณอาจจะ ได้ใครสักคนหนึ่งกำลัง ถ้าคุณเป็นโสดนะ แอบมองคุณอยู่ แอบปลื้มใจคุณอยู่ แอบประทับใจคุณอยู่ เขาอาจจะแสดงความรู้สึกพิเศษให้กับคุณได้รู้ก็ได้ว่าเขากำลังแอบสนใจคุณอยู่นะ เออ อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะ อืม หรือไม่นะคะ การที่คุณประสบความสำเร็จแล้วก็ complete ขนาดนี้คุณอาจจะได้เจอเพื่อนร่วมงานที่กัลยาณมิตรที่ดีที่แบบว่ายอมรับในตัวของคุณ ได้ร่วมงานเหมือนกับเป็นการเปิดโอกาสดีๆให้กับตัวของคุณนะคะ มันคือเรื่องที่ดีทั้งหมดเลย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงคิดว่า โอ้ มันคือเวรกรรมอะไรของคุณนะ ประมาณนี้ เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณหรือเปล่า บางทีคุณอาจจะมีพลังงานแบบติดลบอยู่สักนิดนึงนะ ลองเปลี่ยนวิธีคิดดูนะ ลองเปลี่ยน mindset ดูนะคะ อืม ไพ่เจ็ดถ้วยกับเจ็ดไม้เท้าเนี่ยขึ้นมาเลย ความรู้สึกของคุณเนี่ย โอ้ อะไรเนาะ ไม่จบไม่สิ้น อ่า สิ่งที่คุณกังวลใจนะ แล้วก็รู้สึกว่า นี่เป็นกรรมอะไรของฉัน หรือเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรฉันไหมเนี่ย คือบางทีเขาอาจจะให้คุณทำสิ่งนี้ ให้คุณทำสิ่งนี้ ให้คุณทำสิ่งนี้ คือทดสอบความสามารถของคุณเนี่ย โอ้โห แบบ หลายอย่างเลย หลายสิ่งหลายอย่างเลย แล้วคุณยังไงต่อ แต่คุณก็ต้องทำเพราะคุณหลีกหนีไม่ได้ แต่คุณก็ทำมันได้สำเร็จ แล้วคุณก็ทำมันได้ดีด้วย ถึงบอกไงว่าคนคนนี้ เขามองเห็นในความสามารถของคุณ เขาอยากให้คุณทำ แต่คุณ แต่ก็ในไพ่นี้ถ้าให้แนะนำก็คืออยากให้คุณทำมันด้วยความสุข แล้วก็ เอ่อ มันเหมือนกับเป็นอะไรที่ท้าทาย คุณมัน คุณทำมันสำเร็จ แต่คุณกำลังเครียด คุณกำลังคิดมาก คุณกำลังรู้สึกว่าคุณต้องฟาดฟัน บางทีคนเราสามารถคิดอย่างนี้ได้ไหม บางทีเราลืมไง เราลืมที่จะคิดอีกด้านหนึ่งไง ก็จะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหมือนกับว่าฉันทำไมต้องมาทำแบบนี้ด้วย ทำไมทุกอย่างต้องเป็นหน้าที่ของฉัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เกิดขึ้นได้ แต่สุดท้ายแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะ นี่ก็คือความสำเร็จไง หกไม้เท้า คุณผ่านเรื่องราวนี้ไปได้ แล้วสิ่งที่คุณทำนั้น เอ่อ มันก็มีผลลัพธ์ตอบแทนคุณนั่นเอง มันก็ไม่ได้สูญหายไปไหนจริงไหม ใน เอ่อ คุณทำมันสำเร็จ คุณไม่ได้ทำมันเปล่าๆ คุณไม่ได้เหนื่อยฟรี คุณไม่ได้พยายามฟรีนะ แต่สิ่งที่คุณจะได้รับในอนาคตของคุณ คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นก็คือ หกไม้เท้า ชัยชนะ ความสำเร็จ คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณอาจจะได้ คนคนนี้อาจจะกำลังฝึกคุณอยู่เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยไปรับตำแหน่งที่สูงกว่า คุณจะได้ควบคุมองค์กรหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะ เขาต้องการฝึกให้คุณเนี่ยเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดในหน้าที่ต่อไป เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณคิดว่าโอ้รอคอยเมื่อไหร่โครงการนี้จะจบเมื่อไหร่อันนี้จะจบลงสักทีนึงรู้สึกเหมือนกับ มันมันเหนื่อยเหลือเกินรู้สึกเหมือนกับว่าทำไมต้องเป็นคุณแบบนี้ค่ะคุณจง ยอมรับนะคุณจงยอมรับแล้วก็เปลี่ยนความคิดสมัยคุณแค่นี้เองคุณก็จะมีความสุข อ่ะขอดูนะคะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมบ้าง หลังจากนี้นะคะ โอ้จริงๆถ้าคุณจะคิดว่าอะไรคือเจ้ากรรมนายเวรของคุณอะไรคืออ่ากรรมของคุณหรืออะไรนะคุณจะได้ไพ่ที่มัน มากมายกว่านี้แล้วเรื่องราวในชีวิตของคุณมันจะไม่ใช่เรื่องแบบนี้แล้วค่ะมันจะเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสกว่านี้เยอะ ราชินีไม้เท้านะคะ ได้ไพ่ได้ไพ่ The Devil ได้ไพ่ The Devil มากับไพ่แปดถ้วย ได้ไพ่ The Hangman อัศวินถ้วย สี่เหรียญ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญ อ่ะแล้วถามแล้วแล้วถามว่าแล้วหลังจากนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรใช่ไหม คุณจะได้เป็นราชินีไม้เท้าไงคะคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไง นะอ่าคุณจะได้เอ่อเหมือนกับ สิ่งเดิมๆที่คุณทำมาเนี่ยมันเหมือนข้อสอบนั่นแหละคุณสอบผ่านแล้วนะ คุณเป็นที่ยอมรับคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณเป็นคนที่ เหมือนกับว่า คุณอาจจะรู้สึกโกรธคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าโอ้กว่าจะผ่านมาได้มันเหนื่อยเหลือเกินมันก็สมควรแหละที่คุณจะได้รับแต่จริงๆแล้วคุณถูกเล็งไว้แล้วว่าต้องเป็นคุณนะคะคุณอย่าไปคิดมากคุณอย่าไป ทรมานกับคำว่าเจ้ากรรมนายเวรเลยจริงๆเขาไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรของคุณหรอกนะคะ แต่ถ้าคุณคิดอย่างนั้นคุณก็กำลังจะหลุดแล้วล่ะหรือว่าเร็วๆเนี่ยยังไงคุณก็ต้องหลุดคุณจะได้เดินทางนะคุณมีการเปลี่ยนแปลงคุณมีการโยกย้ายนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอาจจะทำงานที่เดิมแต่ว่า ย้ายตำแหน่งขึ้นไปสูงกว่าเดิมแบบนี้ค่ะแต่สิ่งที่คุณจะได้รับ คำตอบแทนที่คุณรู้สึกอดทนกับกับหน้าที่การงานหรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้ บททดสอบของคุณในตอนนี้ คือเหรียญใหญ่เลยกับสี่เหรียญเลย การเงินการทองค่ะคุณกำลังจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตนะ คุณอาจจะได้โบนัสคุณอาจจะได้รางวัลคุณอาจจะได้แบบการเงินการทองโอ้โหมันก้อนโตที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเออ มันก็คุ้มค่านะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่อยากให้คุณคิดว่านี่คือเวรกรรมของคุณนะมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่อันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่ แต่ใน topic ของเราเนี่ยถ้าคุณคิดแบบนั้นเนาะถ้าคุณคิดแบบว่าโอ้มันคือเวรกรรมของคุณคุณก็ได้จะได้หลุดพ้นและการหลุดพ้นเนี่ยมันเป็นการหลุดพ้นแบบคุ้มค่ามากสิ่งที่คุณทุ่มเททำลงไปนั้นไม่ได้สูญเปล่าไม่ได้หายไปไหนเลยเห็นไหมคุณได้รับ โอกาสดีๆได้รับ ความโชคดี โดยเฉพาะการเงินก้อนใหญ่เข้ามา มีเงินเก็บ มีเงินใช้ โอ้ รู้สึกว่า มันเหมือนรู้สึกว่า เหนื่อยมาเยอะแล้วก็สมควรที่คุณจะได้รับอะไรแบบนี้ค่ะ แต่มันเป็นเรื่องราวที่ดีนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีมุมมองเอ่อกับเอ่อกับพลังงานที่ที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณอะคุณต้องมีมุมมองทัศนคติใหม่ได้แล้วนะ โอเคไหม คุณต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดของคุณได้แล้วนะคะ โอเค ไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณบ้าง อันนี้ต้องขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ส่งไพ่มาให้บอกว่าซื้อไว้นานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ใช้ ส่งมาให้ที่เกสรนะคะ ก็อยากจะเอามาเป็นไพ่แนะนำนะคะให้กับคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูความหมายกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรให้คำแนะนำไกด์ไลน์อะไรกับคุณบ้าง คือไพ่ใบนี้เขาบอกว่า ในในขณะที่คุณคิดว่านี่คือสงครามสำหรับคุณ นี่คือสงครามของคุณ อ่าแต่คุณก็ยังสามารถที่จะร้องเพลงนะคะ คุณสามารถที่จะร้องเพลงท่ามกลางสงครามนี้ได้ เพราะ สงครามนี้มันเป็นคำตอบให้กับคุณอยู่แล้วว่ายังไงคุณก็ต้องชนะ คุณเตรียมตัวรับชัยชนะนี้ได้เลย คุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้สำเร็จท่ามกลางที่คุณคิดว่ามันคือสงคราม มันคือความยากลำบากของคุณ แต่สุดท้ายแล้วมันคือความสบายใจ คุณจะได้ร้องเพลง คุณจะมีความสุข กับสงครามที่คุณคิดว่าเนี่ยคือสงคราม จริงๆนะถ้าเป็นสงครามจริงๆนะคุณจะไม่ได้เมื่อจบสงครามลงอ่ะคุณอาจจะไม่ได้ร้องเพลงหรอก คุณอาจจะเจ็บปวดนะคะ แต่ในขณะที่คุณคิดว่านี่คือสงคราม นี่คือความเหนื่อยยาก นี่คุณนี่เอ่อคือสิ่งที่คุณต้องเผชิญ แต่สุดท้ายแล้วคุณจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเป็นเดอะซันเลย นี่มันคือความสำเร็จของคุณเองนี่ จริงๆแล้วเขาบังคับให้คุณทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวของคุณเองนั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่ควร ที่คุณควรต้องรู้นะคะ และสำหรับไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกว่า คุณ ทั้งหมดเลยเนี่ย ทั้งหมด ทั้งหมดเลยเนี่ย มันคือการเติบโตของคุณ คือการพัฒนาของคุณนะคะ พัฒนาตัวเองของคุณนั้นอย่างแท้จริง มันคือการเบิร์น มันคือการเผาผลาญ มันคือการทำให้คุณเนี่ยแบบแข็งแกร่ง พัฒนาแล้วก็เติบโตในความรู้ความสามารถของคุณ ก็คล้ายๆไพ่ The World ว่าคุณน่ะเป็นคนที่จะต้อง complete มันเหมือนกับว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่หรือเอ่อเหมือนกับคุณจะได้ทำสิ่งที่มัน ต้องใช้ความสามารถมากกว่านี้ค่ะ ที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ยังไม่ใช่คุณนะ คุณสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้มากกว่านี้ นั่นคือการพัฒนาเติบโตของคุณ แล้วคุณก็สามารถทำได้ด้วย และสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าคุณไม่เรียนรู้ ถ้าคุณไม่พัฒนา ถ้าคุณไม่ผ่าน อ่า โอเค ในแบบที่คุณคิด ถ้าคุณคิดว่านี่คือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับคุณ และถ้าคุณไม่สาม อ่า คุณไม่ผ่านสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับคุณนะคะ อ่า หมายถึงคุณ ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์ตรงนี้มาก่อนเนี่ย คุณจะไป เรียกว่าคุณจะไปทำงานในตำแหน่งใหม่ ในหน้าที่ใหม่ของคุณนั้นได้อย่างไร จริงไหม คุณจะทำ เอ่อ สิ่งที่ยิ่งใหญ่นั้นให้สำเร็จได้ยังไง มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำอะไรง่ายๆ แล้วกระโดดขึ้นไปทำอะไรที่มันยากเลยไม่ได้ คุณจะต้องผ่านนะคะ ผ่านประสบการณ์ ผ่านการพัฒนาตัวเอง กับผ่านการเจริญเติบโตก่อน เพราะฉะนั้นในวันหนึ่งนะคะ คุณจะสามารถบริการ คุณจะสามารถทำในหน้าที่ใหม่ของคุณนั้นนะคะ ได้อย่างดี มันเป็นสิ่งดีๆ ที่เรียกว่าทั้งหมดเลยเนี่ย มันเป็นสิ่งดีๆ จะที่จะเกิดผลลัพธ์ในภายภาคหน้ากับตัวของคุณ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่ามันคือเวรกรรม <laughs> แต่ถ้าคุณจะคิดแบบนั้นมันก็ไม่ไม่เป็นไรแล้วค่ะ เพราะ topic เรามาเป็นแบบนั้นเนาะ แต่ในไพ่ก็อยากจะบอกว่าถ้าสิ่งนั้น ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเวรกรรม คุณจะหลุดแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะหลุดจากบททดสอบตรงนี้ แล้วคุณกำลังจะได้รับโอกาสดีๆในชีวิตของคุณ เมื่อคุณได้รับโอกาสดีๆในชีวิตของคุณเรียบร้อยแล้ว อยากให้คุณเปลี่ยนทัศนคติ อยากให้คุณเปลี่ยนความคิดสมัยนะคะว่า นั่นไม่ใช่เวรกรรมนะ แต่นั่นเป็นบททดสอบที่จะพาคุณนะคะ ไปเจอกับสิ่งที่ดีกว่า สมดุลกว่า คุณจะได้ใช้ศักยภาพของตัวเอง ดึงตัวเองออกมาทั้งหมดเลยที่คุณมีอยู่เนี่ย ออกมาใช้ให้ได้ เรียกว่าได้อย่างสมบูรณ์แบบ อย่าเก็บมันเอาไว้ เกิดมาเป็นมนุษย์ <laughs> นะคะ เกิดมาเป็นคนชาติหนึ่งแล้ว คุณมีความสามารถอะไร เอาออกมันมาใช้ให้หมด นั่นแหละคุณจะได้ใช้ ให้มันครบถ้วน แล้วก็สมบูรณ์แบบนะคะ โอเคเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะ